โอ้เหล้าของอีนี้มันดีจริงๆ เออ เฮ้ยหมด เฮ้ยหมดได้ยังไงอ่ะ จีจียังเพิ่งกระดกยังไม่หมดเลยอ่ะ
เอาไงพวก
ไม่ได้ มัน
เฮ้ยเดี๋ยวแถมมาแล้ว
มานี่เลยจากคนสวย โอ้อารมณ์ดียมดียาย คุณพระช่วย
มานี่เลยจ้าคนสวย ไอ้อะไรเนี่ย
ทำไมอะเดโมทำไมทำกับเขาอย่างเงี้ย
เดี๋ยว Scout ไอ้ Scout ยายสักวันก็ต้องมีผัวให้ได้
นายมีอะไรมาเสนอไหมล่ะ
แน่นอนสิพวก ฉันจะเป็นวูล์ฟเวอรีนในทีม X-Men
ไม่ได้ต้องเป็นเลซี่บีมดิ
ไม่ ถ้าเกิดเป็นไอซ์แมนล่ะ
โอ้ไอ้ลูกพ่อเกิดอะไรขึ้นกับแกเนี่ยไอเดโมมันทิ้งฉันไปหาผัวใหม่โอ
เชี่ย
ไอ้นี่มันเลวจริงน้องเต้ยน้องเต้ย
้ ฮะ
อีนี่อธิบายได้
แกมันไอ้หลายใจนี่มันเรื่องเข้าใจผิดกันนะเกาถ้าสุภาพบุรุษ ได้เวลารวมพลัง
หน้านี้
ปล่อยมันไป อย่างนี้เป็น
ไอ้ยะเอ้ยจ้าลำแสงหอยซุปเปอร์บี
กลายเป็นน้ำแข็งใสให้พวกเราแดก
เออ เดี๋ยวนะ นี่มันที่ไหนกันเนี่ย อีนี่วะค่ะเงียบๆหน่อยรำคาญ What เอ้ยมัมมามี่ยา โอ้ยฉลาดแท้ เอาล่ะ เอาว่าไงคุณหมอ
เอาล่ะอาการเป็นไงบ้างบอกหมอมาสิ
มีสิว sniper อยู่ในหมวกอเมริกาฉัน
โอ้จริงด้วย
ว่าไงอีกะลี ฮ่าฮ่าฮ่า
เอาจริงๆเจ๊เองก็ไม่เคยเห็นโลกแบบนี้มาก่อน
อ๋อเล็กน้อยมาก
ว้าย ชิบหายเฮ้ยหายไปไหนอะ Demoman นายหายไปไหน เอาล่ะอย่างงี้ชักไม่ดีแล้วสิ เอ๊ะมันหายไปไหนวะ
สู้ความเวิงว้าง
ว้ายอุปกรณ์ของเจ๊
หมอครับ
อะไร
ดูท่าทางตอนนี้ร่างทรงของ Demoman กำลังจะเข้าสิงสู่ในร่างกายคุณแล้ว
ว้ายพูดจริงปะเนี่ย
หมอครับคุณกำลังจะหัวใจวายตาย วายโอ้ยร่างทรงกูดีด เฮ้ยอีนี่กลับมาแล้วอ๋อดูสิร่างทรงของ Demoman ในร่างของหมอโอ้ดูท่าทางจะมีคนเชื่อในเรื่องไสยศาสตร์ด้วยเสือกนะอีนี้จะไปล้างแค้นคนที่มันฆ่าอีนี่ spy Scout Heavy Engineer ทุกๆคนเลยจ้านายจ๋า เอ้ยยกเว้นมึงขอบใจ เดี๋ยวละไพโลล่ะ หน้านี้ไพโลไงใครวะก็คนอ้วนๆใส่หน้ากากแก๊สๆชอบเล่นกับไฟ มันเป็นใครอีนี้ยังไม่รู้จักเลย
จากนั้นฉันก็ได้พูดคำมาว่าเฮ้ยใจเกเรนะเราอ่ะ
ยา
โอ้
โอ้ ผู้บ่าวกูเอง
อุ้ย
ผู้บ่าวจ๋า
มาเล่นกันเถอะ
จำอีนี้ได้ปะ
อุ้ย
มายายล้างส่งอีนี้กลับมาแล้วจ้านายจ๋า
โอ้โอ้ดูตาทางเจ้า Demoman มันยังไม่ตายนะ
ก็เห็นกันอยู่
งั้นก็ฆ่ามันอีกครั้ง เฮ้ยอีนี่ก็ไม่ได้อะไรมากอีนี่ก็เป็นคนของอีนี่เองเป็นคนอินเดียเป็นพวกมาเราด้วยอีนี่ยังไงก็ได้ กดเริ่มเกมดีจ้ะนายจ้ะเอาละไอ้อาบังมึงต้องเจอดิ
พามพาม
เดี๋ยวนะแล้วผู้บ่าวกูอยู่ไหนอะ
ผัวมึงตายแล้วใช่อีนี่เป็นคนทำเองแบบเนี้ย
โอ้สปาย
ยาย
ไม่ผัวกู
กูจะกระทืบมึงเฮ้ยเดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยไอ้สปายแกมันน่าเกลียด
ฉันมันน่าเกลียด
ไปอาบน้ำอยู่นี่นี่คือคำสั่ง
จัดให้เลยครับ ไปละตู
และรู้อะไรไหมไอ้ Scout มันเป็นพวกเลสิต
เดี๋ยวอะไรนะ
ทำไมเป็นคนแบบนี้
และเขาเป็นคนแต่งเรื่องทั้งหมด
นั่นไม่แฟร์เลยคิดเหรอว่าทุกคนจะปิดบังเรื่องนี้กันได้หมดอะฮะ เกี่ยวกับนายน่ะเฮฟวี่
ฮะ
รู้ไหมว่าทำไมนายไม่ได้ไปงานวันเกิดของมาลัสมัดก็เพราะเขาไง
ทำไม
ชิบหายแล้ว
ฉันนึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน
ก็ทำไงได้มึงเป็นตัวซวยอ่ะ ใช่และอีนี่เป็นคนชักกระตุก dispenser ของมึงด้วย
ฮะ
ฮ่าฮ่าสวยพี่สวยไอโซเจอร์ที่แท้ก็เป็นมึงนี่เอง
มึงตายหมด
ไอ้เหี้ย
อย่า
อย่า
ก็เป็นเพราะมึงนี่แหละไอ้สัตว์
จริงอาวุธลง
มึงบังคับให้
กูไม่วางอ่ะ
นี่แน่
โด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 ดีฟอร์ฟอร์ฟอร์โดดีโดโอ โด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